นักศึกษาฝึกงานมาได้ช่วยกัน ไล่เก็บขยะที่มันลอยไปตามน้ำนะครับ บางอย่างก็จะฝังบางอย่างก็จะเผานะครับ ขยะที่มันไหลไปตามน้ำตอน ที่ฝนตกที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้ก็ระดม เศษเหล็กเศษขยะเศษหนังสือผ้า เก็บได้เยอะไหมนี่เยอะไหม <laughs> อ้าวถามหน่อยมาจากไหนนี่ ไลฟ์สดอยู่เลย
มาจากราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะ
ครับชื่ออะไรนะ
ชื่อยีนค่ะ ชื่อเล่นชื่อยีน
ชื่อยีนนะครับ อยู่ปีไหนแล้วเนี่ย
ปีสี่ค่ะ
ปีสี่นะ ยังไงบ้างมาที่นี่
รู้สึกดีค่ะ
<laughs> ที่นี่นะ วันนี้ถือว่ารวมแรงผลเป็นผลประโยชน์ในเรื่องการเคลียร์ ขยะ นี่นะครับ ถ้าใบไม้เราก็เอาไปทำปุ๋ยต่อ ถ้าขยะ พลาสติก ผ้า เราก็จะมีเตาเผานะครับเตาเผา เผาขยะแต่ได้ ถ่าน โอ้ฟองใหญ่เลยนะนี่ มีนักศึกษาจาก ราชภัฏบุรีรัมย์ มาฝึกงานสองท่านที่ช่วงพอดีเลย นี่ โอ้มีทีวีด้วยนะไม่รู้เป็นของใครเนาะ
เขาหากันอยู่ว่าไม่รู้เนี่ย
<laughs> โฟมนี่ก็ของตายเลยนะโฟมนี่ถือว่า <laughs> วัสดุ มีทีวียี่ห้ออะไรเนาะนี่ มัน อ่านไม่ออก ครับ แปลงผักกูดก็ถือว่าราบเรียบหมดเลย นี่ได้มาช่วยกันบำเพ็ญเรื่อง ไล่เก็บขยะนะครับโอ้โห อะไรเนี่ยม้วนวิดีโอ
ครับ
เอาใส่เข้าไป
เยอะจริงเยอะจัง
<laughs> เป๋ามีตังค์วะเนี่ย <laughs> นี่นะครับผลประโยชน์กับน้ำจากน้ำท่วมมาก็
น่าจะได้นะ
คงจะได้เก็บตักออกมา นี่คือ เรียนจากราชธานีอโศก นี่นะครับบ้านดิน รู้สึกจะท่วมเกินชายคาไปนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสินค้าจากร้านค้าโอ้มีเบอร์ดีมีเนสกาแฟด้วยนะ ฮะ
อยู่มาไกลครับ
<laughs> น้ำหมัก สูตรต่างๆนะครับเนี่ยมาจาก อะไรที่มันก็จะไปเผาครับ แต่เรามีกระบวนการเผาด้วยเผา
ไม้หัก ช่วยกันจับสองคนเลย ก็ได้ครับ กำลังจะหาอยู่ บางสิ่งมันจะทำที่ใหญ่ เดี๋ยวนะ
อะไรนี่
ลงมานี่ให้น้ำมันไหลออก
ดูดิอะไร
เอาปากมันไหลลงมานี่ให้น้ำมันไหลออกมันจะได้ลดน้ำหนัก
แหวกดูหน่อยดิ
โอ้โหผ้าเต็ม
ไม้แยกได้ไม้แทงมันตูดมันก็ได้ลูก
โอ้เศษผ้า
นั่นแหละให้น้ำมันไหลออก
คือหลุมนะครับ
จะได้ยกได้ง่ายอย่างนั้นแหละครับได้ทิ้งไว้ในมันก่อน
นี่น่าจะเป็นขมิ้นขาวนั่นนี่ ในวันที่มันทำท่วมจริงก็น่าจะอยู่ประมาณนี่นะถึงไหนนั่นนี่ ระดับน้ำนี่
พอลากมาได้ไหม
นี่ฮะ ทั้งท่อนซุงทั้งขยะนะครับ
จานไปบ้านดินหลังโน้น
อันนี้เป็นส่วนข้างหน้านะครับจะไปดูส่วนต่อไปอีก
มาเลยครับ
อ๋อนี่ขุดนี่ใช่ไหมเนี่ย
ไอ้รูปบ้านดินนั่นเพราะว่างานมันใหญ่ แล้วถือมานี่วางไว้นี่ก่อนก็ได้เพราะว่ามัน
นี่นะครับ น้ำตรงนี้ก็คือว่าท่วมหัวนะครับตอนที่น้ำมาไปเยอะๆ นี่ เราจะไปดูบ้านดินอีกหลังนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงในบ้าน อันนี้เพิ่งกำลังก่อสร้างก็เจอ น้ำประมาณครึ่ง นี่ฮะ พื้นที่เป็น จริงๆเป็นปูนครับ โอ้ผักเม็กยอดใหม่งามด้วย นี่ครับผักเม็กผักเม็ก หลังจากน้ำท่วมเขาก็ต่อยอดใหม่นะสามารถเก็บไปทานได้ผักเม็กนะครับ โอ้กำลังต่อยอดใหม่เลย อ่ะ เขาได้ปะ
อ้าวห้องนี้ไม่เป็นอะไรเหรอ
อ๋อไม่เป็นไรมันก็เละตุ้มเป๊ะหมดนั่นแหละ อ้าวลากต่อ ลากต่อไปวางไว้ตรงนั้นเอาแก้วไปวางไว้ ทีนี้ไอ้ที่นอนชิ้นใหญ่ต้องมาช่วยลุงยาหาม
โอ้ ประตูนี่ประตูออกได้
นี่ไปก่อนเดี๋ยวไปนู่น
โอ้โห
ไม่ออกเลย เอ้า อ่ะฮับได้ โอ้ยเปียก
เราเอาออกนอกหลังบ้านแล้วเราจะช่วยกันหามไปวางที่รถมอเตอร์ไซค์จอดเมื่อกี้นะลูกเอาไปวางไว้ตรงนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวจะหาที่วางใหม่ อ้าวรอเลยนะครับ
ในหลังพื้นทะลุนะครับ
โอ้ยโทรศัพท์แบบเบาๆจนไม่รู้สึก
จับคู่กันนะลูกนะจับคู่แล้วก็หามไปโน่นที่เรามอเตอร์ไซค์จอดเมื่อสักครู่แล้วก็กลับมาอีก หลายรอบอยู่
นี่ครับแม่บ้านดิน
มันหักเองครับไปเลยลูกไปเลย
แฟนฟัง แฟนไปหมดแล้วแฟนใส่
เดี๋ยว
คอหาง เอาไปตรง
นี่คือบ้านดินนะครับบ้านดินพี่น้อง ก็น้ำท่วมถึงระดับนี้ ข้างในก็พังหมด จากสองห้องกำแพงทะลุพังเหลือห้องเดียว อันนี้มันลายทับอยู่ใช่ไหมเนี่ยมันเปิดไม่ได้หรืออะไร
อันนี้คือขี้โคลนทับอยู่ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ขี้โคลนกำแพงบ้านห้องชั้นในเนี่ยทับที่นอนสองที่
เอาไปตรงรถมอเตอร์ไซค์เหรอ
หมดแล้วจะได้เอารถมาใส่
เอาไว้นี่ใช่ไหม
ฮะ
เอาไว้นี่
นู่นนู่นนู่นเอานู่นไว้ตรงนู้นแหละไอ้ตรงนั้น เอาไปกองไว้ตรงนั้นก่อน ขับรถไฟฟ้าไปนะพวกนี้ ทุกก็ไปเก็บ
ไม่แขวนนี่
ทำไมมันเป็นอะไรทำไมมัน
ขนาดไอ้ล้มมันยังไม่ออกเลย
โอ้ที่นอน เตียง
เอาไปพิงมาแถวนี้ก่อนก็ได้ยกขึ้น ยกขึ้นให้มันพ้นไอ้ตัว
แต่พวกนี้ได้มาช่วงน้ำท่วมมาบูรณะกับเดี๋ยวจะได้
ไปเลยไปเลยเพื่อนหน่อย
เออ
บ้านดินบ้านดิน
แล้วอันนี้มันจะต้องทิ้งหรือต้องซักหรือ
ไปดูก่อนไปประเมินผลก่อน นั่นแหละ ใช้ CPU ประเมินผลก่อนว่ามันจะเอาไว้หรือจะเอาไป น่าจะพอได้นะล้างข้างหน้านี่ก็ตากให้แห้ง นี่ก็หลายบาทแล้วมั้งเนี่ย
ยกหนึ่งสองสาม
ตัวนี้เราจะเอาเราค่อยงัดก้อนดินก้อนอิฐดินออกมา
ปกติมันเคาะออกได้ไหมหรือว่ามันเป็นชุดเดียวกัน
ไอ้ฝั่งนี้แหละ
ไม่นี่เละเตียงเนี่ย
เตียงนี้เอาไปเคาะข้างในครับข้างในมีตะกี้โคนข้างในข้างนอก
เดี๋ยวต้องหาค้อนมาสักอันนะ
ไปวางไว้แถวๆนั้น
หรือเป็นชิ้นๆได้นะ พวกนี้ไม่ได้ไปเชื่อมกันหมดเลย ได้อยู่
<laughs>
เป็นชิ้นๆให้อยู่แล้ว
อันนี้ตั้งใจแล้ว
ไม่บอก
ตักมาดูข้างในแล้ว
โหดร้ายมาก
ฝึกงานรุ่นอุทกภัยแล้วกันนะ
รับต่อตรงนี้รับต่อ
พวกรุ่นที่แล้วก็เรียกรุ่นโควิดอันนี้รุ่นอุทกภัย
โอ้อันนี้หลุด
มันเอาไปวางตรงนู้นก่อนลูกตรงนู้น
ถ้าสั่งจะเอาไป
หน้าต่างมุ้งลวดเอาไปออกเลยไหม
ออกไปเลยผ้าเพื่อนะเขาจะทุบทิ้งอยู่แล้วเนี่ย
เอาออกไว้ลูกเอาออกมา เอาออกมา
มันคงจะเลยรื้อทำใหม่แล้ว
อันไหนรับได้รับมาแต่
แล้วนี่คง ไม่เหมาะด้วยประการทั้งปวงที่จะใช้งาน
จะทุบทิ้ง
เอาทิ้ง <laughs> อาจจะทุบทำใหม่
เขาต้องทุบแหละ สภาพนี้ไม่ไหว
ทีนี้ขอกำลังเพิ่มมาทีนี้เราจะยกก้อนอิฐนี้โยนไหม
โอ้ไม่ได้เอาพวกผู้ชายมาเนาะมีแต่ผู้หญิงเนี่ย
ก็ผู้ชายเขา โยนค่อยเอาทีละก้อนโยนมาที่ลูกแล้วเราจะได้เอาที่นอนออก
ไม่งั้นเดี๋ยวไประดมผู้ชายมาขนแบกไปข้างนอกนะ
เป็นก้อนหิน เอาก้อนนี้ก่อนเอาไม่ได้
ครับสำรวจความเสียหายของ
มันได้เอาออกมายกอะไรเอาข้างบนก่อนลูกที่เพิ่งเหยียบเลย อันไหนเอาง่ายเอานั่นก่อนนะลูกเนาะ เอายากก่อนค่อยตามหลังไป งั้นเราจะเอาที่นอนเตียงออกไม่ได้ อิฐมันก้อนใหญ่มาก
ติดไม้ติดมือออกไปหน่อย พัดลมครับ อันนี้นักเรียนชาย นักเรียนมาตรงนี้เด้อ นี่มาบ้านดินนี่ของ มาฝั่งนี้นี่ ไปบ้านดินบ้านดิน มีหลายของใหญ่ๆงั้นเลย <laughs> เตียง ขนมากองไว้ตรงนี้ เห็นครับ น้ำ มาแล้วก็ไปเหลือแต่ซากสลักหักพังกับ เครื่องของเครื่องใช้ที่เสียหายก็ เอาไป ล้างเช็ดปรับปรุงดูว่าจะใช้กลับมาได้คืนไหมนะครับเนี่ย จริงๆตรงนี้ก็คือ สถานการณ์จริงก็คือน้ำท่วมนะครับผมน่าจะท่วมหัวแถวนี้ ก็ ท่านใดที่มีประสบการณ์เรื่องการน้ำป่าไหลหลากในที่ภูเขาเนี่ย ก็จะชัดเจนนะครับผม อันนี้เกษตรกรท่านนี้ก็จะมุ่งที่จะ ซ่อมปั๊มน้ำ อันดับแรกก็จะต้องใช้น้ำทำการเกษตรนะครับ อันนี้ก็คือของ น่าจะมาจากหลังนี้นะ ตรงนี้น้ำก็ไประดับนี้นะครับ เห็นคราบขาวๆเนี่ย เปรียบเทียบก็ท่วมหัวนะ นี่ลดลงไปเยอะแล้ว อ๋อ ตรงนี้เอากลับมาได้แต่ก่อนมันไหลไปอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่มานั่งเหล็กนี่ มาตรวจสอบดูน้ำกันอีกทีนะครับ มีสงสัยน้ำจะรั่วเหรอครับพี่น้อง น่าจะน้ำประปารั่วหรือเปล่าเนี่ย ขอไล่เช็คนี่หน่อยนะครับเนี่ยจะได้ แก้ไขได้ทัน เจอแล้ว นี่แหละครับ น่าจะน้ำรั่ว แต่ต้องมาขุดซ่อมแถวนี้แหละ ข้างล่างเนี่ยเป็นน้ำประปา บาดาลที่เราใช้อยู่น้ำใช้ ยังไม่รู้ว่ามันรั่วตรงไหนนะครับเราจะไล่เช็คดู นี่ เริ่มเอามาใช้งานแล้วครับปั๊มน้ำซ่อม จากน้ำท่วมพัดลงไปอยู่ข้างล่าง อันนี้ได้กลับคืนนะ อันนี้บริเวณสะพานปูนนะครับ ก็ ปริมาณน้ำลดเข้าสู่ภาวะปกติ กอไผ่นี้ต้องใส่ต้องน่าจะได้เอาออกนะครับ ก็ยังดีมันเป็นตัวกำแพงกั้นสำหรับ น้ำที่จะเซาะ คอสะพานตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้ ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง คลิปหน้ายังไงก็จะ ไลฟ์สดคลิปหน้าตอนนี้ก็เห็นข่าวว่าทาง ศรีสะอโศกจะนำข้าวสารอาหารแห้งอุปกรณ์ที่จะใช้เพื่อจะแจกให้กับชาวบ้านแถวนี้ ถ้าถึงตอนนั้นเดี๋ยวเราก็จะได้นำเสนอนะครับ จะใช้ตรงนี้เป็นศูนย์นะครับศูนย์กระจาย ความช่วยเหลือจากพี่น้องที่เห็นใจ น้ำท่วมวังน้ำเขียวปักธงชัยเนี่ย เดี๋ยวยังไงก็ค่อย พบกันอีกทีนะครับ สำนึกดีทุกท่านนะครับ